ว้าว Realme GT แปด Pro ปฏิวัติวงการสมาร์ทโฟนด้วยโมดูลกล้องถอดเปลี่ยนได้ คุณเคยเบื่อไหมกับดีไซน์กล้องหลังที่ซ้ำซากจำเจ Realme GT แปด Pro มาพร้อมนวัตกรรมสุดล้ำที่ตอบโจทย์ความต้องการนี้ เตรียมตัวพบกับการปรับเปลี่ยนสไตล์กล้องหลังได้ตามใจชอบราวกับมีสมาร์ทโฟนหลายเครื่องในเครื่องเดียว โมดูลกล้องถอดเปลี่ยนได้ ความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร Realme GT แปด Pro ไม่ได้มาเล่น ๆ พวกเขาฉีกทุกกฎเกณฑ์ ด้วยการเปิดตัวโมดูลกล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ Interchangeable Camera Housing ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนดีไซน์ของกรอบกล้อง ด้านหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม วงกลม หรือแม้แต่ดีไซน์สุดล้ำอื่น ๆ ที่คุณจินตนาการได้ โมดูลนี้ยึดด้วยสกรูถอดสองตัว และใช้ระบบแม่เหล็ก ในการติดตั้งทำให้การเปลี่ยนฝาครอบทำได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่น่าสนใจยิ่งกว่า Realme ไม่ได้หยุดอยู่แค่การออกแบบโมดูลมาตรฐานเท่านั้น พวกเขายังเปิดโอกาส ให้คุณออกแบบโมดูลกล้องของคุณเอง ด้วยการปล่อยไฟล์ สาม ดี เอฟ เพื่อให้คุณสามารถพิมพ์ สาม ดี ดีไซน์ที่คุณต้องการได้ แถมยังมีกิจกรรมประกวดออกแบบร่วมกับ MakerWorld เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของผู้ใช้งานอีกด้วย Realme จับมือ Ricoh ยกระดับคุณภาพกล้องถ่ายภาพ Realme GT แปด Pro ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงามภายนอกแต่ยังให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพของกล้องอย่างจริงจัง พวกเขาได้ร่วมมือกับ Ricoh เพื่อปรับแต่งกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ให้ได้ภาพถ่ายที่สวยงาม และมีสไตล์ เซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว และรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด จำลองความยาวโฟกัส เทียบเท่ากล้อง full frame ของ Ricoh จี อาร์ ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และ สี่สิบ มิลลิเมตร เข้าถึงโทนสีถ่ายภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของ Ricoh จี อาร์ ถึง ห้า โทนได้แก่ Positive Negative High Contrast Black White Standard และ Monochrome กล้องหลักทำงานร่วมกับกล้อง Periscope ความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ให้ซูม optical สาม เท่า และซูมแบบ Lossless สูงสุด สิบสอง เท่า พร้อม OIS และกล้อง Ultrawide ห้าสิบ เอ็ม พี มุมมอง หนึ่งร้อยสิบหก องศา สเปคสุดปังที่มาพร้อมกับความแรงระดับเรือธง Realme GT แปด Pro มาพร้อมสเปคที่จัดเต็มเพื่อตอบสนองทุกการใช้งาน ชิปเซ็ต Snapdragon Elite Gen ห้า Extreme Edition RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก จี บี พื้นที่เก็บข้อมูล ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง สูงสุด หนึ่ง ที บี ชิปกราฟิก อาร์ หนึ่ง แบบกำหนดเองของ Realme หน้าจอ AMOLED ระดับ คิว เอช ดี ความละเอียด สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก by หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล อัตรารีเฟรช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และทำความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดได้สูงถึง สี่พัน นิตส์ แบตเตอรี่ เจ็ดพัน เอ็ม เอ เอช แบ่งเป็น สอง เซลล์ เอส ไอ ซี รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสาย หนึ่งสองศูนย์ ดับเบิลยู และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู ตัวเครื่องบางเพียง แปดจุดสอง มิลลิเมตร พร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ระดับ ไอ พี หกสิบหก ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า Android สิบหก Base Realme UI เจ็ด สรุป Realme GT แปด Pro คืออนาคตของสมาร์ทโฟน Realme GT แปด Pro คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างนวัตกรรม ประสิทธิภาพ และดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยโมดูลกล้องถอดเปลี่ยนได้ กล้องที่ได้รับการปรับแต่งจาก Ricoh และสเปคสุดแรง ราคาเริ่มต้น รุ่น สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด บาท รุ่น สิบหก จี บี หนึ่ง ที บี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดโมดูลกล้องถอดเปลี่ยนได้ คุณคิดว่ามันจะได้รับความนิยมในตลาดหรือไม่ คุณอยากให้ Realme พัฒนาดีไซน์โมดูลแบบไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน